พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ปลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณปลา
สวัสดีครับ
ปาอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าค่ะ
อ่ะเรามีประประมาณห้านาทีเองปารวบให้เราหน่อยปะ
อ๋อ
วันนี้มีเรื่องอะไรจ๊ะ
ค่ะ อยากฟังความคิดเห็นของพี่ๆและชาวพุทธเลียนนะคะ ว่าเรื่องนี้คือปกติไหมค่ะ
อะไรคะ
พอเกริ่นขึ้นมาอย่างเงี้ยกังวลมากต้องเป็นเรื่องอะไรแปลกๆแน่ๆเลยอ่ะเอามา
ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของญาติของหนูนะคะ ก็คือเรื่องหมายว่าญาติช่วงนี้ค่ะ เขากำลังหางานค่ะ เขาก็ได้มีการหว่านเรซูเม่ตามแพลตฟอร์มหางานต่างๆ แล้วก็มี recruit ติดต่อเข้ามาให้ไปสัมภาษณ์ที่บริษัทแห่งหนึ่งค่ะ ก็มีการเข้าไปสัมภาษณ์เรียบร้อย เสร็จกลับมาบริษัทก็ยังไม่ได้แจ้งผลสัมภาษณ์ค่ะ วันถัดมาทาง recruit เขาก็ติดต่อมาแจ้งผลสัมภาษณ์ว่าผ่านค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้ทางญาติหนูเนี่ยส่งเอกสารต่างๆ ก็พวกสลิปเงินเดือนแล้วก็เอกสารสำเนาค่ะ แต่มันติดอยู่ที่เอกสารตัวหนึ่งก็คือสำเนาบัตรประชาชนค่ะ ทาง เอช อาร์ เขาแจ้งมาว่าขอสำเนาบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยค่ะ อันนี้ก็คือรู้สึกว่าแปลกหนึ่งและ เพราะว่าถ้าจะยืนยันตัวตนน่ะ แค่ด้านหน้าก็น่าจะพอแล้วไหม
ก็พออืมค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แปลกสองก็คือเขาแจ้งว่าไม่ให้ขีดข้อมบัตรหรือเอ่อบดบังข้อมูลบนบัตรประชาชนนะคะ ให้เซ็นตรงพื้นที่ว่างเท่านั้น
อืม
ก็รู้สึกว่าแปลกสองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะสอบถามดูว่าคะว่าแบบนี้คือแปลกไหม แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไหมอะค่ะ ก็แอบกลัวว่าถ้าปฏิเสธแล้วจะไม่ได้งานนะคะ
อืม
อืม
อ่าอ๋อเหรอคือถ้าปกติทุกวันนี้เขาจะไม่เอาด้านหลังบัตรกันแล้วนะส่วนใหญ่เดี๋ยวเนี้ย
เออ อืม
เพราะว่าแต่ก่อนนะสมัยก่อนนะเอาทั้งหน้าทั้งหลังทุกวันเนี้ยเขาบอกว่าเอาแค่ข้างหน้าพอข้างหลังไม่จำเป็น
ก็ แล้วด้านหลังมันมีอะไรมีข้อมูล
มันจะมีข้อมูลมันจะมีเลขประจำหรือมันมีอะไรเงี้ยซึ่งเขาบอกว่าไม่จำเป็น
อืม
อืม
ในการจะไปทำเอกสารเรื่องบัญชีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าไม่ไม่ขีดคร่อมบัตรหอมเคยเจอเลขาจะบอกว่าอ่าถ้าอันเนี้ยเซ็นห้ามขีดคร่อมบัตร
หรอ
ใช่เคยเจอ
แต่อันนี้คือเขาแค่
หรือเลขาหลอกกูหรือเปล่าเนี่ยกูโดนแล้วหรือเปล่า
แค่เช็คข้อมูลเฉยๆไม่ใช่เหรอใช่ไหมฮะเขาแค่เอาไปเช็คข้อมูลเกี่ยวกับคนนี้เพื่อจะรับงานจะต้อง
ห้ามถ่ายสำเนาบัตรประชาชนด้านหลังเด็ดขาด
อันนี้เอ่อเป็นรัฐบาลหรือว่าเอกชนคะ
เอกชนค่ะ
อ๋อเพราะว่ารัฐบาลเขาห้ามด้านหลังมีกฎหมายออกมา
หน่วยงานรัฐห้าม
อืม
มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคล
ขอสำเนา
ไม่คือปกติอะไอ้เซ็นกำกับอะบางทีเขาก็เหมือนแบบไม่อยากให้เซ็นทับตัวเลขไงเธอนึกออกไหม
อืมอืม
ใช่เขาไม่ให้ขีด
บางทีเขาเขาดูไม่ออกไงบางทีอะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ซึ่งบริษัทนี้ก็คือรู้เรามีข้อมูลเชื่อถือได้อะไรเงี้ยป่ะ
เป็นบริษัทเอ่อเหมือนเป็นระดับ global อะค่ะ มันจะมีสำนักงานใหญ่ที่ต่างประเทศ แต่ว่าในไทยจะมีแบบเอ่อสำนักงานเล็กๆที่เขาเป็นตัวแทนตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บริษัทมันมันมันจริงใช่ไหมคะน้องปลาเช็คหรือยัง
อ๋อบริษัทจริงค่ะ
คือต่อ ต่อให้บริษัทจริง ถ้าเกิดอีนั่นอยากทำอะไรไง อีคนนั้นอะ
อืม
เอช อาร์ เหรอ
เออ เราก็ไม่ให้ได้ไหม
อืม
แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นผลว่าถ้าไม่ให้คือจะไม่ได้งานนะ
แต่เอาจริงๆนะในความรู้สึกผมนะต่อให้เราขีดค่อมขีดค่าอะไรอะถ้าคนมันจะเอาไปทำอะไรไม่ดีมันทำได้อยู่แล้ว
แล้วถ้าสมมติว่าเราทำบัตรประชาชนหายอะ
ใน อืม
ด้านหลังมีอะไรวะ
คิดคิดว่าไม่มันมีข้อมูลสำคัญมากมันจะมีชิปเชิปอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพี่ว่าถ้าเป็นบริษัทที่ดีนะการที่หนูถึงแม้ว่าหนูจะเซ็นทับบัตรเขาก็คงไม่เอาคนไม่ทำงานเพราะว่าเซ็นทับบัตรอะหมายถึงว่า
อืม อืมอ่าฮะอ่าฮะนึกออก
ถ้าผมถ้า ถ้าคุณสมบัติมันดีที่เขาจะเข้าไปทำงานพี่ว่าเรื่องนี้ไม่น่าเป็นประเด็นว่าจะไม่เอาทำงาน
อืมก็จริงครับ
ใช่ไหมคะ
ฮะ
อืม
ใครมันจะไม่เอาคนทำงานเก่งๆใช
เขาจะมันเอา มันเอาความสามารถอยู่แล้ว
่
ก็ไม่ต้องถ่ายหลังบัตร แล้วก็ไม่ต้องขีด แต่ไม่ไม่ขีดอะหอมเคยเจอ
อืม
ว่าอันเนี้ยห้ามขีด
อืม
หน้าบัตรอย่างเดียวคงทำอะไรไม่ได้มั้ง
แต่ตอนนี้อยากให้เช็คดีๆก่อน
อืม
เช็คบริษัทหนึ่งกับเช็คคนที่ติดต่อเข้ามาอีกหนึ่ง
อืมได้ค่ะ
บริษัทมัน global ใช่ไหมบริษัทมัน
ก็อาจจะมีแนะนำไป
global ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบริษัท global ค่ะเป็นเหมือนเอ่อเอเจนซี่รับจัดอีเวนต์อย่างเงี้ยค่ะ
มีสาขาที่ไทยไหมมีแบบบริษัทที่เป็นแบบ headquarter ที่ไทยไหม
มีค่ะมีสำนักงานอยู่ที่ไทย
อยากให้โทรไปถามเขาก่อนได้พี่ว่าโทรไปถามได้นะ
อ๋อ
ติดต่อ เอช อาร์ เลยแล้วก็ถามว่ามันมีแบบนี้เข้ามายังไงคะเหมือนแบบหนูถามปรึกษาเขานั่นแหละไม่ได้ไป
อืม
blame เขาอะแต่แบบว่าเขาบอกมาอย่างนี้หนูเออมันใช่ใช่ไหมคะอยากจะตรวจสอบแค่เนี้ย
อืม
เออแต่ว่าส่วนใหญ่ทุกคนก็บอกว่าไม่ไม่เขาไม่เอาหลังบัตรนะเขาจะเอาไปทำไมหลังบัตรยิ่งแค่สมัครงานด้วย
อืม
อืม เอาแค่หน้าบัตรแล้วบอกว่า ไม่สะดวกส่งหลังบัตรครับ
อืม
เพราะมันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างส่วนตัวมากๆ อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมีเคยแจ้งเหมือนมีแจ้งไปในแชทแล้วค่ะแล้วเขาก็ recruit ตัวเองอะค่ะเขาก็แทนว่าแบบเข้าใจจริงๆว่ามันเป็นข้อมูล sensitive แต่ทางนู้นเขาขอมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบจะเอาให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อื ม นี่แปลกละเนี่ย
เออทางทางนู้นอะไรอ่ะต้องการอะไรเราอ่ะ
เออ
อืม
หลังหลังบัตร
อืม
ทางต่าง
ไม่น่าเกี่ยวใช่
ก็บอกว่า เออต้องงั้นงั้นต้องขอโทษด้วยครับ
ทางต่างประเทศเหรอ
มันให้ไม่ได้จริงๆ
อืม
อืม
หรือมีใครพอมีความรู้ไหมคะคนที่ทำ เอช อาร์ มาบอกได้นะแต่เท่าที่เรารู้มามันก็ไม่น่าเกี่ยวนะเออดูเป็นมิจฉาชีพนะต้องโทรไปถาม เอช อาร์ พี่ว่าน่าจะได้คำตอบ
คืออีคนที่ขอนี่ เอช อาร์ หรือเปล่า
เออใช่ไหมฮะ
ไม่รู้อะ
ไม่ให้ค่ะปา
ไม่แน่ใจ
แล้วก็มีอีกคนนึงบอกว่า อ๋อให้ แล้วก็ไปแจ้งความว่าบัตรนี้หาย แล้วทำใหม่ได้ปะ มันก็คนละเลขกันปะ
เลขบัตรประชาชนเหรอ
ไม่เลขข้างหลังอะเลข
มันเลขข้างหลังอะไม่รู้เลยเลขข้างหลังไม่รู้อะเลขข้างหลังไม่รู้ยังไงแต่แปลกแต่แปลกพี่ว่า
เออ ถ้ายืนยันจะเอาหลังบัตรอะ
ใช่ยิ่งซีเรียสซีเรียสขนาดเนี้ยพี่ว่าแปลกนะ
อืม
ก็ยืนยันไปเลยว่าให้ไม่ได้จริงๆครับ
คุยกันได้ทุกรุ่น คุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะ ต้องให้บอกอีกเหรอ กดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ